เมื่อไหร่ก็จะมากันว่าส่งใบ เช็ค ไปให้ช่างแล้วเดี๋ยวจะเร่งช่างให้นะนะ ก็ได้ยินหูจักตรงต่อเวลาหรือสาข่าวของคุ้มของให้จำประท่านเพิ่นน้ำบุญ
ฝนก็ตก
ตอนนี้ บ่ายโมง บ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมงครึ่งฮอดกบินทร์บุรีแล้ว จะทุ่มแล้ววะ ทุ่มแปดนาที ขอนแก่น เสียเสีย แต่คือว่าพักให้หน่อยอะ คุณภาพนะ
อย่างก็
เจอพักให้หน่อยแค่ น้ำตกมันเข้มเดียวไม่ต้องใส่น้ำปลาซึ่งมันเข้มเหมือนเครื่องปรุงมาม่าก็ใส่ได้น้ำตาล กับอันพริกกับน้ำส้ม
บาดคอ
เราไปกินดูลูกชิ้นแช่มมาอยู่บางแหลมกระบังอ่ะ แค่ผลิตที่พักเองก็เดียวเนาะ
เนี่ย
ถ้ามันกินรู้แหลมกระบังอ่ะ รู้เสียมแจมเหมือนกันเนาะ ร้านที่ตรงหางว่าสตางค์นะ แล้วเธอเนี่ยเขาหยิบผักเองเธอไม่ได้มาเสิร์ฟ คนเรียนเก็บไว้หลายทีกายมากนะบุ๋มเนาะ
ฟังเด้อ
แล้วคนเดียวอีกขี่ผ่านหลายนะบุ๋มเนาะเขาก็ฟังก็คือเพิ่มอีกนิดน้อยจริงๆนะ ทำไปรอคิว
ตามต่อคิว
อืม อันนี้ก็ซื้อมาอย่างทีเลย
ผ่านขับรถผม
เดี๋ยวนี้นอนเราเขียนรายละเอียดว่าบ่เอาถั่วงอกบ่เอาหยังบ่เอาหยังเนี่ย เขียนรายละเอียดแล้วเขาซื้อมาให้ คือก็เลยความการขายของสวยแม่เขาพอดีดิ พี่เริ่มเพชรแล้วที่แรกว่าเพชรป่ะกลุ่ม ที่แรกว่าเพชรแล้วนี่เริ่มเพชรแล้วเริ่มเพชรขึ้นมาทีละน้อยแล้ว
ตักใส่ตักใส่ไอ้แก่ น้ำเนี่ย
เจ้าหยังเจ้าได้เนื้อน่ะบ่
อืม
บ่มีหมูบ่ ถ้าไปสั่งมาอย่างได้ก็บอกว่าแต่น้ำตกก็คือ
นี่ นี่เนี่ย
เจ้าไอเรื่องเสียปากก็เจ้า
มักย่องใส่อะก็สิมันวัด
ที่แรกเอามาเผ็ด เจ้าเผ็ดบ่
ว่า
เผ็ดโพดแต่เห็นเจ้าเฮ็ดปากเงียบ
ถามลูกหลานเนี่ยบ้าง
ข้างหลังอ่ะ
อืม
ถ้ากินไม่ได้เนี่ยไม่กินหรอก ก็เลยบังเปิดร้านนี้แถวบ้านเราเลยเนาะเสียเนาะอยู่ในตลาดพอดีเดียวอ่ะบ่ ขายเด็กคนใดก็ได้ตัวบ้านเจ้าของเนาะ นี่มันจะติดทางไงบ่อนทำเรียอยู่คนไกลไปไกลมาเนาะหิวข้าว ปิดจะเสียงขึ้นเลย ยังคนบ่มีน้ำกินเนาะ เดี๋ยวแล้วเราคือขายดีแท้เจ้ะ ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเนาะ
น่า น่ากระเจียวบ่ค่อยมี ขนาดเห็นมันล่ะที่มาแม่งเห็นแต่หน้าปากทางคุณ สองล้านแล้วครับอยู่นี่
เห็น ที่เนี่ยแค่ยังไกลอยู่ในเมืองขอนแก่นไกลมากกับนี่ ก็หนาหอที่เนี่ยขอนแก่นกับนี่ ที่บอกลาถามหาไอ้แต่บอกลาเห็นอยู่บอกลาว่าจอดเองมันกี่แคมแบบนี้แหละ เดี๋ยวต้องขอร้านเลยเดี๋ยว ถามไม่ไม่เหรอ อ่ะเราก็จะขายดีแต่ว่าคุณ ขาบ่ขาดเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวก็แม่นอยู่บ้านกระด้วงแม่นผู้ใดขายยังมาเกิดแข่งกับพ่อใหญ่รถซาเล้งขาย แค่เรื่องของข้างล่างเนี่ย
ใช้เองบ่เป็นจ้ะ อ่ะ มันเป็นรถจะความหรือรถความเป็นซอยพอซอยแม่ดีดีว่ะ ที่เห็นนั่นเราขาว่าเถื่อยี่นั่นมันก็เจ็บตัว
กินนี่ได้จังเลย ตาใจ
เนี่ย
ผักหญ้าก็หลับมาฟองแซงกันให้หน่อย
อยากกอง
นะ
อยากกอง เป็นของความป่าแล้วไอ้ ที่แบบมันคือประเภทว่ะ
รถสั่งมา
กินบ่ กินบ่น่ะ
ก็มีอันเรียบร้อยขายบอกว่า
จากร้านเราบ่ขายน้ำอัดลมบ่ แต่ยังเหลียวหายังบ่มีน้ำโคงน้ำหยังบ่ ขายแล้วมาอยู่สร้างน้ำโคงมันกินก็เหลียวไปบ่เห็นยังไงเลย แต่ก็จะเอาน้ำมาให้กิน ประมาณสิบนี้เหรอที่สามมันเป็นน้องสาว แต่เราเดี๋ยวมันไม่นองโคกันแล้วเปลี่ยนเนาะ
แล้วอยู่ได้ ยาวเลยวันนี้ยาวยาวยาว
แค่บอกยามาให้รับประทาน เจ้ากระเป๋าแดงมาไป
แล้วก็ไปกินทางนาไป
เดี๋ยวไอ้เพจดิ ให้เพจไปหุ่น สี่สิบห้าบาท
ได้ตังค์แล้ว
ฟังไอ้ข้านอนหลับอยู่ไอ้หลับหลับตื่นตื่นให้เตียเบรกไอ้เจอหูเมียไอ้หลับตาเลย ไอ้บ่เห็นดอก ถ้าเตียเบรกไอ้เจ้าเจอหูเมีย อีกเป็นร้อยกิโลครับ เจ้าลูกหลาขึ้นเด่นเด็กเทบูม
เป็นวัยรุ่นเนาะ
วัยรุ่นครับเนาะ คุณนายวัยรุ่น ต้มนั่นกับเด็กน้อยซ้ำนี่ใหญ่ก็สุดใหญ่แกก็ง่ายก็สองคนนี้อยู่อัดสามเห็นแต่ขากินยิงยืนเด้ ใกล้หอดบ้านพอเตียไปเลย ฮะ
ใส่ใส่
ฮะ
ใส่
อันนี้อำเภอหยังนี่โนนสังหรือบ่แม่นดอก อำเภอหยังดู
อืม
<laughs>
หนักเลย
อยากเล่นอยากเล่นเกมเพราะได้เล่นเที่ยวกู อยากเล่นเกมปะ ไอเชียนเกมวะเตี้ย ไปหอดก็สิเล่นเกมเลย อาจจะนั่งเล่นเกม เลิกๆยังค่อยนอน ไปหอดมันตีตีสามสิเตะไม่ว่าเตี้ย
แต่
หอดบ้านมั้งล่ะ
บ่ เที่ยง เที่ยงคืน สี่ทุ่มเนี่ยมั้ง
ยายนอนอยู่ไหนนี่
ที่บ้าน
อยู่หม่องไหนข้างล่างบ่
อืม เอาในเฝ้าไปเขาต้องไปหาที่นอน
เอาผู้ใดเบิ่งยาย
บ่รู้ ไปถามแม่
แม่คือว่าป่วยเขามีคนมานอนเฝ้าเราบ่คือยังยายเคียบ่
ตามบ่ อยู่บ้านว่าหาสุดมาก
คือว่ายางบ่ได้แล้วมีคนเบิ่งเราบ่
อย่างนี้มั้งไปกี่มั้ง
บ่เห็นนั่นยายเคียดอกว่ามีแต่คนมาเห็นบ่ แตกซุ่มสวดอยู่
ใหญ่ใหญ่รอบมันคือกันเลยไม่ได้มีคนมาเต็มเลย
ไอ้ก็วางสั่นแหละ
ไอ้จะไล่นี้เลยแหละ
มันบ่ได้มีเงินหลายเพียงไอ้แพ้มาเฮ็ดกันกับเขาวสู้เขากินเด้บูม แต่ว่าบ่ มันบ่ได้มีเงินปานนั้นสิมาเฮ็ดสู้เขากินสุขาบสุขาบหามานั่น
แหละมาตอนเช้าๆมีการรู้จักเวลาที่ตอนเช้าๆเนี่ยคนร้าย แล้วก็ตอนเที่ยงนั่นแหละเนาะ แล้วก็ตอนแรง
นี่แหละมันไม่เป็นส่วนตัวบางนี้แหละแต่ก็ดีอะคนหูจักมาเบิ่งเออคันคือยายคนนั้นเคยเนี่ยยายยายเฒ่าน่ะยายเฒ่าที่เพิ่นหาอีกระปูน่ะเพิ่นรู้จักกันอยู่เด้เตี้ยเอาแนวหยังมาให้กินให้หยังซุมนี้มีแต่มากินซื่อๆแม่มากินมาโซกันแตกตึมตึมอยู่
บอกว่า ว่ากับบอกว่ากันมาเนี่ยแหละ
ฮะ
บอกว่ากับบอกว่ายากันมาเนี่ย
ไปก็
ยา
ย่าได
ยาก็เอาพวกมาขายน่ะ
เออ
บอกว่าบอกพี่ก็เก็บมาจาก ให้จากหนากันนั่นแหละ
ก็นั่นล่ะมีนั่นเราหูจักอันนั้นอยู่แต่คนอื่นน่ะมากินเขาวแล้วมาแตกตึมตึมว่าแต่หาว่าแต่เฮาเห็นเอ้ยแพ้ซื้อหยังมากันมานั่งตีวงเขาคือคือบูม เราก็กินเราก็เว้ากันเสียงดังจักก็เว้าหยังดอก คนละหนวกหูแทนแล้วก็พอแต่กินเขาวพอแต่เขาย่อยแน่ก็พุ่นไป <laughs> มื้อแลงมาใหม่อีก ว่านี่คือกันเนาะอยู่นี่
เดี๋ยวผมทำมาไง
บ่เห็นซีเรียสเลยกูเด็กอยู่แล้วไกลอยู่แล้ว เคยมาแล้ว บ่ฮอดงานก็สร้างบ่สนดอก
อยากให้ขี่รถบัสหรอกมันนี่อันนี้ไหมหอดแม่ง <laughs> ออกแม่งได้คนสองหุ่นแล้วมองว่าที่แม่ง เรียกอาลา
แต่มันก็ฮอดดึกอยู่แล้ว